คนว่าเอาไปลาบดีกว่าถ้าเธอแนวนี้แบบนี้นะมัน
อ่า
อบเปลือกมะพร้าว
ครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
อะไรเนี่ยไปไหนกัน
ไปหาลุงอุบลครับ
เดี๋ยวไอ้นี่มึงถือเป็ดถือไก่มาจากไหนเนี่ยเป็ดหรือไก่เนี่ย
มองไม่รู้เหรอเป็นไงเพิ่งขโมยมาจากปากหมาเมื่อกี้เนี่ย
มึงจะไปไหนกันเนี่ย
ก็ไปหาผู้ใหญ่อุบล
เอางี้เดี๋ยว
เอาไป
งั้นพาเอาไปพาไปหาพ่อใหญ่อุบลเดี๋ยวเอาไปทำกินกัน
แต่ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะผมไม่รู้นะ
ก็ไม่รู้แหละไปไปไปงั้นเดี๋ยวไปด้วย
ได้ได้ครับ
มึงแต่งตัวอะไรของมึงไงเนี่ย
อ๋อชุดใหม่ไงชุดใหม่
โอ้ยบักผีบ้าแล้วถ้าอยากแต่งนะมึง
โอ้ยนักกันนักมึง
พ่อใหญ่บอล
ครับ
สวัสดีครับพ่อใหญ่บอลสวัสดี
เออสวัสดีครับสวัสดีไม่ยังล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนมาจากไหนไปไหนมั่งไหนเลยนี่
ไม่ยัง หิวยังมาลงตุ้ง
วันเหีย
พากันเฮ็ดหยัง
นั่งมา
วันเหีย
วันแหหาปลาหาปูตัวเนาะ
โอ้ยพากันกินตะปาอีกแล้ว
เออ
มันบ่กินปลาสิกินยังตอนนี้โควิดเข้ามานะน้องหนา
นะ
หากินน้ำห้วยน้ำหนองเนี่ยมันดีแล้ว
กับแมนอยู่ตะวาบ่แมนว่าสิมาตะกินตะปานี่กินจนลอยน้ำเก่งแล้ว
<laughs> นั่นตัวฮะ
เอาสินี่มื้อนี้ข่อยมีเป็ดมาให้พ่อใหญ่บน
ครับ
เอาไปเฮ็ดให้กินแน่เนี่ยเอา
เออ
ไอ้อุบลเฮ็ดกับมิตรลาบเท่าละสูเมนู
เจ้าเสียยังกินเหรออาจารย์
นอกเหนือจากลาบกับต้มกูกินจนดากสวดหมดแล้วนี่ลิ้นดวงกำเริบแล้วนี่
นี่ เฮ้ย
ท่านบ่กินข่อยก็สิโยนลงน้ำนี่เด้นี่
โอ้ยมาหาว่า
ห่วย
จะมาวานทนแหน่ะ
เอาเอาห้าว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 ขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้างเที่ยวคอยได้ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยห้าผาจะมาก่อนนี่
เอา เอาปลาจีเดือดไปก้อย
เอา โอ้ยกินก้อยไปที่เดือดอีกแล้ว
<laughs>
ปะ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 เนี่ยไปลาบเป็ดปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
นั่นน่ะ บ่ได้จังได
ปาด
โอ้ปลานิ่มใหญ่บาดนี่
เอ้ย
นั่นน่ะ
แม่นี่
เห็นบ่
ปลายังเนี่ยบ่นี่
เอาใส่ละ ปลานิ่มใหญ่พอเลยบาดนี่
นี่ได้ปลานิ่นตัวนึง
เดี๋ยวนะที่พวกแผ่นปลาโอ้ยตายฮะ
ไม่
เอ้ยเราได้ปลานิ่นในอีหลีตัวละ
เศร้าเอาเป็ดหนีไปข้างไกลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็ดเอาเป็ดหนีด่วน
โยนโยนขน้ำนวด
โอ้นี่ไปลาบเป็ดนี่ไหม
ปาดจานในพวกนี้ตัวปลา
นั่นน่ะ
โอ้โอ้ยหาปาดแม่บอกไงต้น
ปาดปลานิ่มเลย
โอ้คือหมาแถวเจ้าแม่
นี่แหละ นี่แหละ
โอ้บักห้างย่านฮอดปลา
โอ้ตัวใหญ่ตำ ท่านวิลลี่เลยโอ้ ร่อนสิบ่ได้ไหม
ข่อยไงห้วยข่อยว่าไปลาบเป็ดกับต้มเป็ดให้ข่อยกินนี่ไหม
เบื่อเอือนแล้วไผ่แห้งละละลาบกับต้ม
เอาสิอาจารย์
ไอ้ยัง
เดี๋ยวผมสิมีวิธีเฮ็ดให้กิน
วิธีไหนอีก
อบเป็ด
เฮ้ย
อบเป็ด
บ่เคยได้ยินจักเทีย
โอ
อบเป็ด้
ยเกี่ยวที่แล้วก็อบกบให้ข่อยกินไปบ้านพ่อใหญ่นี่ก็อบไก่ให้ข่อยกิน
เออ อบไก่
เออบัดนี้อบเป็ด
อบแบบไหนเด้อนี่หาว่า
เออข่อยจะมีวิธีอบให้เจ้ากินแล้วกันอาจารย์
อืม
มา ข่อยเดี๋ยวไปอบสู้กิน
เอา
ปลาข่อยบ่เอาแล้วไป ไปกินอบเป็ดน้ำพอใหญ่อ้วน
เอา
ป้าอบเป็ดว่าซั่น
บ่เอาหอดปลา
เอาละครับพี่น้องมาที่นี่
เอาหยังเอาหยัง
เรียบร้อยแล้ว
อีหยังเรียบร้อย
สิเฮ็ดให้สู้กินได้บัดที่นี่
อีหยัง
เดี๋ยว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 
เฮ้
เจ้าเฮ็ดจังไดอ้าว
โอ้ยผมตำเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว
ตำเครื่องเอาเครื่องจะมาเบิ่งเด้อ
นี่หยัง
อันนี้อีหยังนี่มุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่
นี่อย่างไง
นี่เบิดสุยาง ตะไคร้ใบบักกูดหัว คา
อืม
ใบผักไทยพริกไทยอ่อน
เออหอมตัวละ
เออ
หอม
หอมอยู่ได้เลย
อืม
เออแม่นอยู่
อืม
อืมเอาเราเฮ็ดจังไดบัดนี้
มันมันไก
ก็สิยัดเข้าดากมันนี่ล่ะพอ
ไว้
โอ้ อันนั้นยัดเขาดากมันแต่ยกตัวเป็ดขึ้นเบิ่งกันนะ
ครับ เดี๋ยวครับ
อืมอ๋อแล้วเจ้ายัดเขาเห็นบ่
อันนี้ไว้ก่อน ครับ
โอ้อืม
อ๋อเครื่องในก็ยัดเข้าไปน้ำกันเนี่ย
แม่น
อืม
จากบางทีเหียแน่บ่เหียแน่ก็ธรรมดา
มันแสบตูดไหมนะ
อืม
กินได้บ่นี่กินได้บ่นี่เฮ็ดแล้ว
แซ่บ
ได้
แล้วนี่
เป็นกินบ่ได้พอ
โอ้
อืม
โอ้ยหักหักขาผม
โอ้หักขายัดเข้าไปหมู่หัน
แม่น
อ๋อ
วิธีอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยซุ่มเด็กน้อยรุ่นใหม่มันก็บ่ฮู้จักดอก
ลุง ลุงบนก็เพิ่งหัดทำวันนี้แหละ
แล้วฮะ
โอ้
สิกินได้บ่
ห้านี่คนว่าเอาไปลาบดีกว่าซั่น
โอ้ยเสียผมรถเปียงรถนี่ไหม
เอาเอาเครื่องใส่
อยู่ซื่อๆอยู่
เอาเอาแม่นหยังนี่แม่นหยังนี่เดี๋ยว
อีกเพียงเอาเครื่อง
ซื่อๆไม่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อีหยังนี่ขวดหยังนี่
ขวดเราค่อย
ขวดเราเราจะเอาหยังมาเสียบมัน
เออจะจะสวกแล้วขอยก็สิหลงเนาะ
บ่แม่นนี่อีหยังนี่
เราเฮ้ย เรานอก
เจ้ามาเฮ็ดหยัง
ข่อยจะให้มันอายเราเข้าไปในนี้
อืมจะสูตรสูตรสูตรลับสูตรลับ
เป็นสูตรเรามันบอกว่าได้
สูตรลับพิเศษ
สูตรลับพิเศษ
โอ้ยเอาเอาเอาคอยสิถาดกินเอา
เออ เออเออเดี๋ยวใจเย็นๆรถเจ้า
เจ้า
โอ้กินให้ได้เด้อ
เจ้าเอา เจ้าเอาเครื่องยัดใส่อีกในเพียง
คือว่ากันเฮ็ดไปทั่วแท้มันกินได้อีหลีบ่
ได้
จังว่าบ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่มันสิกินได้
อันนี้เป็ดเด้อันนี้เป็ดเด้
เออ
เจ้าเคยเฮ็ดกินบ่อีหลีถามอีหลี
กับมือนี่แหละครับมือแรก
อุ้ยเข้าห้านี่ไหม
ข้อยเห็นอันเที่ยวก้อนพวกเจ้าไปอบหยังก่อนอบกบบ่
ไอ้อยู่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 ซื้อจับขวดไว้จักบาทนะ
เออ ฮะ
จับขวดไว้จักบาทนะ
จับขวด
เออจับขวดไว้ยัยเราไปขวมเด้อ
จับขวด
ห่วงห่วงขวดเรา
จับไว้
โอ้ยมันแม่นบ่เนาะเอาเสียบลงสิเจ้าคือบ่ใส่ถาดเพราะเขาข่อยเห็นเขาแบบอบไก่เขาเอาถาดไว้เหรอมันก็สิได้น้ำมันนำไหม
บ่
แม่น
อันนี้ข่อยมีเหล้าอยู่ในหันแล้ว
ฮะ
โอ
โอ้้
โอ้ยเหียบ่เนาะเหล้า
คือว่าเป็ดนี่มัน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 หลายเด้
เจ้าจับไว้ข่อยจักบาทนะ
จับอีหยังอีก
จับหยังอีก
จับจับขวดนี่ไหมจับนี่ไว้ข่อยไหม
เจ้าจะเจ้าจะเฮ็ดหยัง
จับไว้ซื้อ จับจับขวดไว้ข่อยซื้อจับ
อ่ะ
สิไปสิไป
ไว้เด้อ
เออ
เฮ็ดหยัง
โอ้ย
อีหยังบัดนี้
เอาเอา
อะไรวะ
อีหยังบัดนี้ไปซ่าโอขี้ตม โอ้ยเป็น
จับไว้จับไว้จับไว้
เอาเอาเอาขี้ตมมาเฮ็ดหยังนี่
ขอยยันเราขาวข่อยออก
โอ้
โอ้ ให้มัน
จับไว้จับไว้ห่วยว่าตาย
<laughs>
ก็จับอยู่นี่เด้
ยายมันยายมันตีงบ่
มันแม่นบ่น้อน้อน้อ โอ้ไปขวดเอาขี้ตมอีกมือก็บ่ล้างได้บัดนี้
เออข่อยก็สิล้างของข่อยหรอกพ่อ
ค่อยคิดอย่าไปขวดเอาอันต้นเขาเพิ่นเด้อ
เอาตรงๆได้มั้ยล่ะ
มันบ่อยู่
ดันดันไปทางหน้าคุณอีก
อ๋อ
เออ นั่น
เออ
เรียบร้อยไปที่นี่
อ๋ออยู่
จังเสีย
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยแบบใด
เอานี่ยับไปข่อยนะบ้าน
บักนาวมาให้หยัง
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
เนี่ย
ถ้าเธอแนวนี้แม่นี่เอามา
เออ เออครอบได้อยู่จ้ะล่ะ
เออ
อ่า
จับไปข่อยอีกนะ
จับหยังอีก
จับอีหยังอีก
โอ้ย
ฮะ
เอา
อ๋อเราไปขวดขี้ตมมาเรามา
โอ
มาปิด้ไว้
บ่ให้บ่ให้อากาศมันเข้าบ่
ข่อยย่านไอ้
มันใหม่
มันไหม
โอ้
โอ้กูย่านเสียเป็ดถิ่มเด้บัดนี้
บ่เสียเสียเพื่อเขากันบ่เสียถามแต่ถามอาจารย์พ้นมึงแล้วเคยทำกันกินเทื่อนึงแล้ว
อืม ข้อยก็บ่เชื่อเจ้าดอกที่ว่าปาก
เอา
เดี๋ยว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 อันเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเคยเห็นตะไคร้อบฟาง
อันนี้มันอบเปียกมะพร้าว
กะลา
เอา
อบเปลือกมะพร้าว
ครับ
เออ ยุคใหม่เว้ยเฮ้ย
แม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะแม่นบ่เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
เป็ดอบเปลือกมะพร้าว
แมน
แม่นบ่ล่ะอุบล
แมนแมน
มันจะได้เหรอพ่อครับ
ได้
เพราะใช่นี่คือยังเฮ็ดไปทัวแต่ว่าแม่นบ่ล่ะ
ค่อยค่อย
แมน
เขาเห็นข่อยเห็นแตะอบฟางอันนี้คือยังไปอบเปลือกมะพร้าว
ค่อยคือบ่เคยเห็นนี่คือกันเนี่ย
เอาเอาเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อยข่อยจังสิถามเจ้าดีกว่าเบิ่งซ่องเป็นตายากไหม
แมนเจ้าสัว เจ้าสัวข่อยดีดี
อืม
ถามก็บ่ตอบเว้ย
มันยากอยู่
เออเพิ่งเคยเห็นเว้ย
มันจะสุกบ่นี่
อบ เป็ดอบเปียกบักพร้าว
สุก
สูตรอะไรเนี่ยพ่อครับ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันคือว่าติดวะ
เอาเอา
เอาเอาเอา
เบิ่งเอาไว้รถสัวอันไหนมันกินได้อันไหนมันกินบ่ได้
อีหยังก็ได้ อยู่น้ำทงน้ำทาเขาสามารถแปลงเป็นได้หมดอาจารย์
อืม
บ่จำเป็นต้องเป็นฟาง
อืม
เออ สูตรผู้เฒ่าบ้านเฮาให้ได้เบิดบ่จำเป็นไฟ
อ๋อ คือว่าสามารถแปลงได้เมื่อวันถอยอยู่ทงไห้ทงหน้า
ครับผม แม่น
คือบ่มีฟางก็สามารถมีเปลือกบักพร้าวก็เอาเปลือกบักพร้าวได้
อีหยังก็ได้ ว่าแต่มันเป็นเชื้อไฟได้
เป็ดอบเปลือกบักพร้าว
ช่วยกันจุดนะช่วยกันจุด
เอาเอาไฟเก็บ
เอา
ไฟเฮามัน
มันซื่น
เอาไฟสุมเลยบ่บัดนี้
แม่น
สิฮู้ไว้ยังไงว่ามันสุกหรือบ่สุก
เดี๋ยวกะลามะพร้าวสามเที่ยวกินได้เลยหืม
ข่อยว่าบ่ได้กิน
ได้
อืมไม่ได้กินหรือกินไม่ได้พ่อครับ
ย่านอยู่
ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่า
ได้
กูว่าไปกินต้มปลาซะ
เออ
เป็ดตัวนี้กูว่าบ่ได้กินดอกเสียฟรีๆซื่อๆ
บ่เสีย
ลาบยังง่ายเลยพ่อครับ
เนอะ ลาบมันกินบ่อยแล้วน้องมิก กินจนจะเป็นเก้าเป็นสิบแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันยังเนาะบัดนี้ เอาละเว้ย เป็ดอบเปลือกบักพร้าวของพ่อใหญ่อุบล
อืม
โอ
กูสิทะเบิ้ง
ย
สิทะเบิ้งคือกันว่ามันสิได้กินบ่
เออ
บอกว่าถ้าเอามาลาบถ้าเอามาลาบก็ยังเอามาอบ
ครับ
ว้าว
เป็นไหน
โอ้
ลุกแล้วมั้งน่ะ
อ่าเราหู้ได้ยังไงว่ามันสุกตอนไหน
เออ
กับผมกาเอา
กาเอา
ครับ
โอ้ย
ใช้เวลาละโดนบ่
กัดสีโดนเติบอยู่ยักยี่สิบนาทีพอ
โอ้
เมนูเป็ดอบเปลือกบักพร้าว
แมน
กูเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วว่าแม่นแต่เปลือกบักพร้าวดอกบัดนี้
ยังแน่ล่ะ
จักเปียกไม้เปียกไหลยังเอามาใส่มัดไม้แกล้งขี่มู่นั่น
เออ
นั่นแหละแล้วมันสิแซ่บบ่
เออ
โอ้ย
เวลามันสุกเนี่ยมันสิสุกซ้ำกันหมดบ่
ทำกันหมดครับเพราะว่าผมอันนั้นเบิดแล้วเด้
หึ
เอาดินปิดมือเบิดแล้วเด้
อ๋อเอาดินปิดไว้
ปิดปิดเบิดแล้วบ่มีอากาศเข้า
อ๋อมันก็สิฮ้อนไปซ้ำกันหมด
มันสิไปกันเบิดคือยังเฮาทอดปลานี่แม่พ่อ
นี่แต่แนวแปลกๆมื้ออื่นว่าสิมกขิงขากว่าซั่น
อืม
เอาอยู่แล้ว
อ่ะ
<laughs>
เชื่อมิกเดี๋ยวข้างหน้ากินหมาแน่
โอ้ยคนบ้านแมงบ่กินหมา
โอ้ย
เออ
โอ้ยกูว่าใหม่คักๆ
โอ้
โอ้ไฟมอดแล้วบัดนี้
ไฟหมดแล้วไฟหมดแล้ว
ไปหมด เฮ็ดจังไดบัดเฮ็ดจังไดบัด
ได้แล้ว เปิดเท่าไหร่พ่อบัดนี้
อันนี้คือสุกแล้วมันเถอะ
สุกแล้ว
เอามามาเบิ่งครับพี่น้องครับ
กินบ่ได้ก็ต้องกินได้มื้อนี้
โอ้
บังคับกินกัน
เอ้ยบ่ว่าหรอก
อ่ะเคลียร์ออกดีๆเคลียร์ออกเคลียร์ทางพุ่นออกดีๆ
คือห่อนแต่พอ
สุกแล้วสุกแล้ว
ไฟเนาะ
เปียบักเผาก็หมดพอดีวะ
เอามาเบิ่งกันครับ
เอาจับผู้ละข้างด้วยพอ
เอา โอ้พูดละทาง เอาเดี๋ยวทำมาเบิ่งเอาลงหนึ่งสองสาม
เอา เอ้
เฮ้ย
โอ้
ยเป็นยังไง
สุดยอดเลย
ปาด
เป็นยังไงงามบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อน
โอ้
อุ้ย
ทั้งเครื่องมันออกเกือบใหม่เนาะ
เออจังสี่ละพอ
มันยังค่อยกรอบบ่
ครับ
สีแหมดีเว้ย
คักเลยแล้ว
เออ
เป็นยังไงบ่นี่เอาจามบิลลี่
เอา ยกขึ้นมาเบิ่ง
เอาใส่ใส่
เป็นยังไงบาด
โอ้ทั้งสี
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
มันเดี๋ยว
ยก
ไป
จับ
ใส่ถาด
ว่าบ่ได้กินน่ะ
จับจับ
มันยังไม่ตาย
เอาจับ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 ตัวเลย
ยกใส่ถาดยกใส่ถาดเลย
เอาเอา
ได้แล้ว
เอายกมาใส่ถาด
ยังไม่ตายอยู่นี่ หนักกว่านี้
ตกลงมันตายไปนี่ โอ
แจ๋ว
้
เออ
ไปบ้านนี้
เอายกมายกมาใส่มาเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งบัดที่นี่สุดยอด
เอาเดี๋ยวไปนั่งเบิ่งอยู่ศาลพุ่นละป้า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 
ไป เอาละครับพี่น้อง
ไม่ยัง
แล้วเราได้ครับอบเป็ดผมบัดนี้
โอ้
เบิ้งที่ล่ะพี่น้อง
โอ
อ้วนอ่ะ
้
เออ
คน
อาจารย์เหลือจะว่าจังไหน
ลาม
เออเหลืองเป็นตะกินอยู่หรือเป็นตะกินอยู่
ครับผม
เอา
คืออยู่คืออยู่
เอาอาจารย์พ้นเป็นผู้ชำแหละก่อน
ชำแล้วด้วยเจ้าชำแล้ว
ฮะ
ฮะ
ด้วย
มานี้คอยจัดการให้
เออเอาอาจารย์เหลือเอาอาจารย์เหลือ
วิธีการแหล่เออ
โอเคโอ้
อ๋ออ๋อ
ขอขายน้องมีก้อนได้บ่ขาตุ้ยนี่ไหม
เอาเอา
เอาแค่เนื้อ
บ่
ตีน
บ่เอาเอานี่ไหมขาตุ้ยนี่ไหม
ครับตัวอยู่บ่
ขาตุ้ยขาตุ้ยสุกเสยเลยน้องมิก
โอ้
เฮ้ยไก่ย่างปะเนี่ยครับ
โอ้ยอร่อยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำจิ้มมัน
ไอ้ที่เป็ดเป็ด
อืม
อืมเอา
อ่านี่
เป็นนั้นว่า
เอาขา
เสร็จสมบูรณ์
อันนี้ผู้ใดเนาะบัดนี้
น้องมิก
อ่า
เอาเอาเนาะ
น้องมิกลองชิมดู
ก็วางก่อนสิพ่อมันร้อนไม่จะจับ
เออไม่ไม่ไม่เอาชิ้นตรงนี้ปาดปาดตรงนี้หน่อยนึง
ลองได้พ่อจับ
บ่ฮ้อนปานไหนดอก
เดี๋ยว เอาหักหักออกมา
เออ
อืม หักออกมาเอา
บิน
เอากินแล้วจะได้บิน
ครับ
เอากินแล้วสิได้บิน
อ๋อ
มิมิเออยังไง
อืม
ว่าท่านนี่ใครกินโอ้บางนั้นกินแล้วบัดนี้
อืม เออ
อืมเป็นไง
กูดโอ
นั่นกูด้
ย
โอ้ยกูดเสยว่ะ
โอ้หมา หมากินเป็ดไหม
เออแสบเลยนะครับพี่น้องเด้อ
พลังออกเลย
อบเป็ดมื้อนี้อบเป็ด
ผู้ขากับมักมองนี่มันคือแล้ว
นี่แหละ
อ่อนๆมันเป็น กรอบๆเนาะ
โอ้ย
เออ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืมแสบเสย หอม
สับ สับสับ
แสบ
แต่ก็กินได้อันนี้ว่ามันเฮ็ดเล่นได้พี่น้อง
เฮ็ดกินนี่หลี
เฮ็ดกินได้อีหลี
อืม
ที่แรกข่อยว่ามันจะเล่าสิเฮ็ดเล่นอืม แซ่บเซ้ยว่าซั่น
แสบเสย
โอ้ย
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
พุ่นน่ะโอ้พ่อใหญ่นี่เราปาดกิน้เป็นเว้ย
โอ ปาดเป็นไว้เออพุ่น
โอ
พุ่นน่ะ
้
เออ
เราปาดกินเป็นน่ะ
อืม
พุ่นน่ะ
นั่นล่ะ
เออเป็นตอนพุ่นน่ะ
อืม
อ๋อ
เอาเนื้อเอิกมันก่อน
ครับ
เอาถือว่ามื้อนี้ให้มาเบิ่งเมนูอบเป็ด ของพ่อใหญ่อุบล
ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ประสบผลสำเร็จโดยการใส่กะลาบักพร้าวอบ
เออ
เห็นบ่
ครับผม
เปลือกบักพร้าวอบเปลือกมะพร้าวอบไม่ได้ใช้ฟางนะครับ
ครับ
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 ถือว่ากินได้แซ่บครับพี่น้องครับบ่ได้เฮ็ดทิมเนาะ
ครับ ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเอาซุมื้อนั้นบ่เว้าอีหยังบ่นี่แม่บักนี่แท้
ว่า แซ่บ
โอ้
เออน้องมิก
แซ่บวะ
เอาเลยหยิบเลยล่ะ
แซ่บบ่
อร่อยฮะ
อร่อยอร่อย
เอามื้อนี้คือสิเอาไว้ซ้ำนี่ละเอาฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับยูนี่ก็คือบอกตรงผมบอกว่า
ครับผม
ผมทำช่อง YouTube กับน้องมิกเนี่ยคือจริงๆลูกชายผมเป็นคนทำแล้วก็เราสานต่อกัน เราเก็บไว้เป็น story ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับเอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับฝากพี่ฝากน้องทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
ครับลาไปก่อนครับมื้อนี้กับเมนู เป็ดอบเปลือกบักพร้าว
ของพ่อใหญ่อุบลคือเราล่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ